นายกล้วยหอม เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จี ยู เอ็น เค ยู แอล ตั้งเป้า ผลิตพลังงานสะอาด สองพัน เอ็ม ดับเบิลยู ใน สาม ปี จี ยู เอ็น เค ยู แอล ตั้งเป้าผลิตพลังงานสะอาด สองพัน เอ็ม ดับเบิลยู ใน สาม ปี รองรับการจ่ายไฟให้กับภาครัฐและเอกชนได้ทุกเมื่อ และวางแผนงานอนาคตในธุรกิจฝั่งพลังงาน เอส เอ็ม อาร์ Small Modular Reactor หรือเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์แบบโมดูลาร์ขนาดเล็ก ที่ผลิตไฟฟ้าได้อย่างอิสระ ธุรกิจโรงไฟฟ้าไฮโดรเจน Direct พี พี เอ Direct Power Purchase Agreement การซื้อขายพลังงานจากผู้ผลิตพลังงานโดยตรง ที่ผ่านการทดสอบแล้วในหลากหลาย Sandbox และการรองรับด้านไฟฟ้าให้กับธุรกิจ Data Center เบริน แปด พลัส มีแรงสู้ อันนายกล้วยหอม เห็นราคาหุ้นเบริน แปด พลัส หรือ บี แปด มีแรงซื้อ มีแรงเก็งกำไรเข้ามาหนาแน่น ผลักดัน ราคาวิ่งทะลุ หก บาท วานนี้ยืนเด่นที่ หกบาท แปดสิบ สตางค์ บวก ห้าสิบ สตางค์ คิดเป็น เจ็ดจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ วันนี้สู้ต่อ Origin Property ลุยต่อ Origin Property โชว์ยอดขาย หก เดือนพุ่งทะลุกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทดัน backlog เพิ่มขึ้น จับตาครึ่งปีหลัง พร้อมลุยต่อตามกลยุทธ์ Resilience Leads to Sustainable Growth โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ HOONINSIDE ดอท คอม